สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้ขอโทษขออภัยนะคะ ทำคลิปช้าไปนิดนึง เพราะว่าเพิ่งจะมีคาบว่างตอนนี้เองนะคะ <laughs> ทำคลิปเสียงที่โรงเรียน ถ่ายคลิปของมะขามกับ กับแม่ๆของพวกเขานะคะ อันนี้แม่อะไรนี่ แม่จำปี เอามะขามออกมา เล่นอาบแดดบ้างนะคะ ตั้งแต่วันเมื่อวานนั่นแหละค่ะ เมื่อวานนี้ วันนี้งานยุ่งมากค่ะ บอกเลยว่างานยุ่งมาก เพราะว่าติวเด็กๆ วันที่ สิบสี่ วันพุธจะสอบ สอบเด็กๆนะคะ ก็เลย ก็เลยยุ่งหน่อยนะคะ เอาความน่ารักของมะขามมาให้ชมนะคะ อันนี้ใครเอ่ย แม่ดำ แม่ดำปีนป่าย ตามภาษาเขานั่นแหละค่ะ เดินเล่นนะคะ เดินเล่น อากาศก็ดีนะคะ อากาศก็ดีถึงจะมีแสงแดด แต่ก็อบอุ่นยามเช้านะคะ น้องวันอาย นอนเล่นที่เตียงเหมือนเดิม อันนี้น้องมะนาวนะคะ เอาน้องมะนาวออกมาเล่นด้วย แม่ก็เร่งรีบนะคะ แม่ก็เร่งรีบเมื่อเช้านี้เป็นครูเวรนะคะ แต่ก็ยังดีที่มีเวลาทำคลิปอยู่ นั่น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 ดูเขาตกใจ แม่สามสี เขา เขาตกใจแม่ไฝไม่ใช่แม่สามสี อันนี้ก็คือมะนาวนะคะ เอามะนาวออกมาเล่นด้วยนะคะ แต่ต้องคอยระวังค่ะ กลัวเขาจะ กลัวเขากระโดดวิ่งออกนอกรั้วไปว่าเขา เขายังเด็กอยู่นะคะ ขอบพระคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบพระคุณทุกคอมเมนต์ ทุกไลค์นะคะ ที่กดไลค์ให้แล้วก็ขอบพระคุณที่ไม่ข้ามโฆษณาเด็กๆนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ ใครเอ่ย แม่ตุ้ม นี่แม่ตุ้มนะคะ เรามาดูเด็กๆในบ้านมากนะคะ ดูเหมียวเล็กเขานอนนะคะ มีเวลานอน โอ้ ไม่อยากจะเชื่อสายตาเลย ว่าเห็นเขานอนนะคะ พากันนอนช่วงบ่ายนะคะ ป๊าด พี่ถุงทอง ดูท้องพี่ทอง อิงเพิ่งตื่นนะคะ อิงเพิ่งตื่นดูหน้า สลึมสลือ โอ้ย อิงอิง อิงฟ้า ดูหน้า เพิ่งตื่นนอน แล้วใครอีก นี่ ลักกี้มานอนด้วย โอ้ย เบาะอันนี้ดีมากเลยนะคะ ดูสิคะ เป็นเบาะใหญ่นะคะ ท่าน เอฟ ซี ท่านส่งมาให้นานแล้วนะคะ เด็กๆก็ได้นอนจนถึงทุกวันนี้นะคะ ขอบพระคุณมากนะคะ ขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ที่สนับสนุนเด็กๆ ทุกๆอย่างเลยนะคะ ทุกๆท่านเลยนะคะ สรุปสไลด์แล้วสองหนุ่ม ไปเที่ยวมา ไปเที่ยวทั้งคืน เที่ยวในบ้านตัวเองนี่แหละค่ะ ไม่ได้เที่ยวไปไหน เจ้าสัวเพิ่งตื่น ตาเอ๋ใครเอ่ย กิกี้ ลักกี้ของเรานะคะ ลักกี้ของเรา เอานอนต่อแล้ว นางอิงฟ้านอนต่อแล้ว คลิปนี้ก็ให้ชมความน่ารักของเด็กๆนะคะ ใครนี่ เหมียวเล็ก ในสามสีแต่งตัวให้ลักกี้ ลักกี้ก็ เขาก็ขี้อ้อนนะคะ ขี้อ้อน เวลาแม่นั่งตรงไหนเขาจะมานั่งตักทุกทีทุกที่นะคะ ลักกี้นะคะ เหมือนกับว่าเขาก็ก่อนที่จะเอามาโดนเอามาทิ้งนี่เหมือนเขาคุกคีกับคนมาก่อนนะคะ คุกคีกับคนเอามากๆเลยนะคะ ซึ่งเขาไม่กลัวคนเลยนะคะ ตอนที่นกช่วยเขามาจากทุ่งนานะ เขาไม่กลัวนกเลยนะคะ เขาวิ่งเข้ามาหาได้ซ้ำ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ